สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ผมมีข่าวสารมาแจ้ง สี่ เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกนะครับ เกี่ยวข้องกับการลดค่าไฟนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มติครม.นะครับ ได้มีการประกาศลดค่าไฟนะครับ แต่ล่าสุดนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ครม.ได้มีการประกาศลดค่าไฟรอบที่สองนะครับ ทำให้ค่าไฟนะครับที่เราจะต้องชำระนะครับในรอบเดือนกันยายนนั้นนะครับ จะถูกลงนะครับกว่าที่ประกาศไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับก็คือความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับมาตรการสามขอนะครับ หลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่ารัฐบาลใหม่นะครับได้เข้ามาพิจารณานะครับในเรื่องของมาตรการสามขอนะครับที่ อยู่ระหว่างกระบวนการนะครับ เมื่อรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยตอนนี้นะครับมีความคืบหน้าหรือมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามนะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับมาตรการการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญตรงที่ว่าคาดว่าจะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับ จากเดิมนะครับที่มีการกำหนดไว้ว่าจะให้ใช้ภายในรัศมี สี่ กิโลเมตรนั้นนะครับ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะครับ ล่าสุดวันนี้ก็มีข้อมูลว่ารัฐบาลอาจจะมีการพิจารณาปรับเปลี่ยนนะครับว่ารัศมี สี่ กิโลเมตรนั้นอาจจะไม่ใช้นะครับ จะไปใช้ การกำหนดเป็นพื้นที่แบบอื่นแทน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ วันนี้อยากจะมาเน้นย้ำเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า เนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าหากว่ายังมีเงินค้างอยู่นะครับ ก็เป็นโอกาสสุดท้ายที่ท่านจะสามารถใช้เงินที่ค้างอยู่ในบัตรใบเก่าได้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของข่าวสารทั้งหมดในวันนี้พร้อมๆกันเลยครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ในเรื่องของการลดค่าไฟฟ้านะครับ ในเดือนนี้นะครับ รอบบินเดือนกันยายนนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ได้มีข่าวสารออกมาแล้วนะครับ ว่ารัฐบาลนะครับ ได้มีการลดค่ากระแสไฟฟ้าลงนะครับ จากเดิมนะครับ ค่ากระแสไฟฟ้าที่เราจ่ายกันอยู่นะครับ จะอยู่ที่หน่วยละ สี่บาทสามสิบห้า สตางค์นะครับ และก็ได้มีมติครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ลดค่ากระแสไฟฟ้าลงนะครับ เหลือหน่วยละ สี่บาทสิบ สตางค์นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ มติครม.วันนี้นะครับ ก็ได้มีการลดค่ากระแสไฟฟ้าลงอีกครั้งนึงครับ โดยลดลงมาเหลืออยู่ที่หน่วยละ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์นะครับ ซึ่งค่ากระแสไฟฟ้าอัตราใหม่นี้นะครับ จะมีผลทันทีก็หมายถึงว่าเป็นรอบบินเดือนกันยายนนะครับ แต่ทุกท่านอย่าเข้าใจผิดนะครับ คำว่ารอบบินเดือนกันยายนนั้นหมายถึง การที่เราใช้ไฟในเดือนกันยายนนะครับแต่ว่าบิลนะครับจะมาเรียกเก็บก็คือในเดือนตุลาคมนั่นเองฉะนั้นแล้วบิลค่าไฟที่ท่านได้ในเดือนนี้จะยังไม่ใช่อัตราที่เป็นส่วนลดนะครับท่านจะได้ส่วนลดก็ต่อเมื่อบิลมาในเดือนหน้าก็คือเดือนตุลาคมนะครับเพราะว่าเราใช้ไฟเดือนกันยาแล้วเราไปจ่ายเดือนตุลานั่นเองนะครับเรื่องที่สองนะครับเราไปดูความคืบหน้านะครับในเรื่องของมาตรการสามขอกันว่าในรัฐบาลชุดใหม่นี้นะครับยังเดินหน้าต่อหรือไม่นะครับโดยทางผู้บริหารสำนักงานประกันสังคมนะครับก็ได้มีการจัดรายการนะครับผ่านทางเพจของสำนักงานประกันสังคมนะครับเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับโดยในรายการนะครับก็ได้มีการตอบคำถามนะครับท่านผู้ชมที่มีการส่งคำถามเข้าไปจำนวนมากนะครับเกี่ยวกับมาตรการสามขอนะครับ และผู้บริหารประกันสังคมนะครับก็ได้มีการแจ้งในรายการนะครับว่าประกันสังคมนะครับยังคงเดินหน้านะครับที่จะเสนอเรื่องของสามขอต่อนะครับให้กับรัฐบาลชุดใหม่โดยตอนนี้อยู่ระหว่างรอเข้าครม.นะครับซึ่งถ้าหากว่าเรื่องได้เข้าครม.ไปแล้วนะครับก็มีความเป็นไปได้อยู่สองทางด้วยกันนะครับทางแรกนะครับก็คือว่าครม.ได้มีการอนุมัตินะครับเพื่อที่จะนำร่างกฎหมายนี้เข้าสู่สภาแล้วก็จะมีการพิจารณาต่ออีกสามวาระนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือเป็นขั้นตอนของการประกาศบังคับใช้นะครับส่วนอีกทางนึงนะครับครม.อาจจะมีการแก้ไขในรายละเอียดก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าครม.ของรัฐบาลชุดใหม่นั้นจะพิจารณาเป็นอย่างไรนะครับซึ่งถ้าหากมีความเคลื่อนไหวใดๆเพิ่มเติมนะครับผมจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบโดยเร็วนะครับเรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวนะครับมาตรการการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับวันที่สิบเจ็ดกันยายนนะครับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับก็ได้มีการออกมานะครับชี้แจงความคืบหน้านะครับของการเตรียมการนะครับที่จะแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งความชัดเจนก็มีมากขึ้นตรงที่ว่ามาตรการนี้นะครับจะดำเนินการได้ทันตามกำหนดการอย่างแน่นอนนะครับซึ่งกำหนดการก็มีการกำหนดไว้นะครับคร่าวๆก็คือประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับโดยในเนื้อหาของข่าวนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งว่าในเรื่องของข้อวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการใช้จ่ายในรัศมีสี่กิโลเมตรนั้นนะครับทางรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้มีการพิจารณาว่าอาจจะใช้ทางเลือกก็คือว่าจะเปลี่ยนนะครับจากการใช้ในรัศมีสี่กิโลเมตรเป็นการเปลี่ยนมาให้สามารถใช้ได้ภายในอำเภอในภูมิลำเนาเลยนะครับก็หมายความว่าถ้าหากว่าภูมิลำเนาของท่านอยู่อำเภออะไรก็ตามท่านจะสามารถจับจ่ายได้นะครับในทุกร้านค้าที่อยู่ในอำเภอนั้นนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับว่าจะใช้สี่กิโลเมตรหรือจะใช้ภายในอำเภอหรืออาจจะเป็นการกำหนดพื้นที่ด้วยวิธีอื่นๆนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและท้ายที่สุดนะครับถ้าหากว่าได้ข้อสรุปนะครับในเรื่องของพื้นที่ในการใช้สิทธิ์แล้วนะครับผมจะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็ขอเน้นย้ำนะครับท่านใดที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับขอย้ำว่าเดือนนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับที่ท่านจะสามารถใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับคำถามก็คือว่า มีเงินอะไรเข้ามาเพิ่มเติมอีกหรือไม่คำตอบก็คือว่าไม่ได้มีเงินอะไรเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีวงเงินเก่าที่ค้างอยู่ที่ท่านยังใช้ไม่หมดนะครับฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะครับลองกลับไปตรวจสอบดูนะครับโดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับไปกดเช็คยอดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยนะครับเงินเก่าที่อาจจะยังตกค้างอยู่ในบัตรใบเก่านะครับก็ประกอบไปด้วยเงินค่าน้ำค่าไฟนะครับโดยเฉพาะการจ่ายเงินค่าน้ำค่าไฟงวดสุดท้ายก็คือในรอบเดือนมีนาคมนะครับซึ่งเงินจะมาเข้าในเดือนเมษายนซึ่งมันคาบเกี่ยวกับการเปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนแทนบัตรใบเก่านะครับและถ้าหากว่าท่านใดเป็นผู้พิการที่มีบัตรใบเก่านะครับก็จะต้องมีเงินเข้ามาเดือนละสองร้อยบาทถ้าหากว่ายังไม่ได้กดออกมาใช้ก็จะค้างอยู่ในบัตรนะครับและอาจจะยังมีเงินบางส่วนนะครับที่เกิดจากการคืนภาษีนะครับจากการที่เรานะครับไปใช้สิทธิ์กับห้างสรรพสินค้าที่มีการจดทะเบียนภาษีนะครับและถ้าหากว่าย้อนกลับไปในอดีตนะครับก็จะมีเงินพิเศษต่างๆนะครับที่รัฐบาลได้มีการเติมเข้ามาในช่องของ e-money นะครับก็จะค้างอยู่ในบัตรใบเก่าเช่นเดียวกันนะครับและท้ายที่สุดแล้วนะครับถ้าหากว่ามีเงินตกค้างอยู่นะครับแต่ท่านไม่ได้ใช้หรือท่านอาจจะไม่สามารถกดออกมาใช้ได้เนื่องจากว่ายอดเงินไม่ได้เป็นยอดจำนวนเต็มหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับเป็นผู้ที่มีบัตรใบเก่านะครับแล้วก็ในการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ท่านได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับเมื่อถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับก็จะมีการโอนเงินยอดคงเหลือในบัตรใบเก่านะครับที่เป็นเงิน e-money นะครับเข้ามาในบัญชีธนาคารที่ท่านได้ทำพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับแต่ในการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนั้นท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับจะถือว่าเงินที่ค้างอยู่ในบัตรใบเก่านะครับไม่ว่าจะเหลืออยู่กี่บาทก็ตามนะครับก็จะถูกตัดไปโดยที่ท่านจะไม่มีโอกาสได้ใช้อีกเลยนั่นเองนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ